พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
สืบ นาคะเสถียร สืบ นาคะเสถียรเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้รับราชการอยู่ในกรมป่าไม้ โดยได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการอนุรักษ์ และป้องกันทรัพยากรธรรมชาติ และสัตว์ป่า เพื่อไม่ให้ถูกทำลาย สืบ นาคะเสถียรได้ผลิตผลงานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ป่าออกมามากมาย เช่น การสำรวจติดตามชนิด และพฤติกรรมการทำรังของนก สำรวจแหล่งอาศัยของกวางผา ค้นหาและศึกษาพฤติกรรมของเลียงผา จนถึงการสำรวจศึกษาสภาพทางนิเวศของป่าห้วยขาแข้ง และป่าทุ่งใหญ่นเรศวร นอกจากนี้สืบ นาคะเสถียรยังได้พยายามที่จะเสนอให้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร และป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมสามจังหวัด คือ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดตาก มีฐานะเป็นมรดกโลก โดยได้เล็งเห็นว่าฐานะดังกล่าวเป็นหลักประกันที่จะคุ้มครองป่าไม่ให้ถูกทำลายได้ การมีหน้าที่ดูแลพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ยาก ถึงแม้ว่าท่านจะพยายามป้องกันพื้นที่ป่าอย่างเข้มแข็ง แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการบุกรุกของกลุ่มผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ได้ ท่านค้นพบว่าปัญหาความยากจนของชาวบ้านทำให้กลุ่มผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ได้จ้างชาวบ้านให้มาลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สืบ นาคะเสถียรจึงได้เสนอแนวทางในการแก้ปัญหา คือการอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ป่า และสร้างแนวป่ากันชนขึ้น และพัฒนาแนวป่ากันชนให้เป็นป่าชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านเข้าไปหาประโยชน์ได้ โดยไม่ไปบุกรุกป่าอนุรักษ์ แต่แนวทางดังกล่าวไม่สามารถปฏิบัติได้ สืบ นาคะเสถียรได้เสียชีวิตลงในวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นจึงมีการก่อตั้งมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าให้คงอยู่สืบต่อไป นักเรียนครับ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้คงอยู่สืบต่อไปนะครับ ความรู้เพิ่มเติม ทุ่งใหญ่นเรศวรได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันเนื่องจากพื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าหลายชนิด โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ เช่น สมเสร็จ เสือโคร่ง เป็นต้น รวมทั้งยังเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญหลายสายของประเทศไทย